ด้วยความปลื้มปิติที่ได้เข้าเฝ้าในหลวงในวาระสำคัญเช่นนี้ <Okay. S 1> นอกจากนี้ยังมีสมเด็จพระราชาธิบดีสมเด็จพระราชินีและพระราชวงศ์ผู้แานพระองค์25ประเทศได้เสด็จพระราชดำเนินมาร่วมง,งานฉลองสิริราชสมบัติครบ60ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ใช้พระที่นั่งอนันตสมาคมเป็นสถานที่รับการถวายพระพรโดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลัยลักษณ์อครราชกุมารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสิรัพระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระเจ้าวรวง์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดาาศพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริพาจุฑาภรพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน คุณพลอยไพลินเจนเซนและคุณสิริกิติยาเจนเซนพระธิดาในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีร่วมรับเสด็จหลังจากมีพระราชปฏิสันฐานกับพระราชอคันตุกะทั้งหมดแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์พร้อมด้วยสมเด็จพระราชาธิบดีสมเด็จพระราชินีและผู้แทนพระองค์ร่วมฉายพระรูปประวัติศาสตร์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมพระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จพระราชดำเนินถึงราชนาวิกสภาเพื่อร่วมทอดพระเนตรขบวนเรือพระราชพิธีกับสมเด็จพระราชาธิบดีสมเด็จพระราชนีและพระราชวงศ์ผู้แทนพระองค์ที่เสด็จพระราชดำเนินมาร่วมงานฉลองสิริราชสมบัติครบ60ปี นอกจากคนไทยทุกหมู่เหล่าที่เดินทางมาเข้าเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทแล้วยังมีชาวต่างชาติจำนวนมากเดินทางเข้าร่วมง,งานและรู้สึกอัศจรรย์ใจกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่สื่อมวลชนต่างประเทศได้ให้ความสนใจร่วมรายงานเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของไทยเนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ60ปีเผยพพร,ร่ไปทั่วโลก โดยสำนักข่าวทั้ง AFP, AP และรอยเตอร์รายงานว่าคลื่นมหาชนประมาณหนึ่งล้านคนรอเฝ้ารับเสด็จและถวายพระพรณบริเวณลานพระบรมรูปส่งมา้าจนล้นทลักเลยเข้ามาในถนนราชดำเนินเป็นระยะทางกว่า2กิโลเมตร